ครับ สวัสดีครับมา วันนี้มาดูรถนะครับ มีรถสิบล้อสองคันไหนสีเหลืองคันไหนเอ่ยสีเหลืองเหลืองคันนี้โอ้โห แล้วคันนี้สีอะไร สีเขียวโอ้โหสุดยอดเลย นี่นี่นี่มันทำโอ้มันยกได้ด้วยเหรอ ไหนรีโมทมันรีโมทอยู่ไหนเอ่ยรีโมทอยู่ไหนครับ รีโมทอยู่นี่โอ้โห มีรีโมทด้วยนะนี่รีโมทแล้วคันนี้สีเหลืองสวยไหมสวยไหม สวยไหมสีเหลืองสวยไหม สวย อืม เหลืองสวยมากเลยเห็นไหมปึ๊บ นี่ สีเหลืองสวยมากเลยสีเขียวสวยไหมสีเขียว สีเขียวสวยไหม สวยสวยทั้งสองคันเลยนะ อ้าวโหชอบมากเลย โอ้โหดำได้ด้วยนะ โอ้โห นี่อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อือหือ อือหือ มันมีเสียงไหมปิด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  รีโมทเปิดตรงไหนเอ่ยเปิดรีโมทตรงไหนนะ เปิดตรงไหนนะรีโมทเปิดตรงไหนนะ ปิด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 